ชอบสวนเทพอยู่สาธุให้ผมทีละ500ให้ฟรี
โอ้โยนไปเลยร้อยนึงก็โยนไปเลย
เนี่ยช่วยโย่มันเป็นอาถรรพ์นะเนี่ย ก็เป็นอาถรรพ์นะวะ
โอ้เป็นรอคนช่วยก็มีคน
หาตังเก่งไม่เป็นไรหรอก คนมาหาตังเก่ง
หาตังเก่งวันละ 4-5,000 หาได้
หาตังเก่ง
สบายวันละ4-5,000
เสียโมดให้ผมฟรีๆทีละ500อ่ะเพราะว่ายุสาธุแกเล่นหลายบ่พอเทพโยเล่นหัวแกจะไปเล่นก้อยทันทีเลย ยุสาธุ แกสวนไง
เฮ้ยตังนั้นบอกว่าคือเล่นเยอะจังวะเรียบโยมจริงไปเล่นถึง500นะไม่หัวก้อย ฮะ ไม่ใช่พูดถึงปกติไปเล่นทีละ200หัวก้อยปกติแสดงว่าตังไอ้ยูทูบออกแน่เลยตรงเนี้ย ไอ้วันนี้เลิกแล้วยูทูบแล้วที่กลับแล้วป่ะฮะ ถามดิตัวยกพี่อ่ะไปถามอะไรอ่ะก็พี่
สวัสดีครับมาชม
ไม่กล้ายกแรกเจ้าเอไงแรกเสร็จเลยครับไม่กล้า
คู่เอก วันนี้นะครับเทพโย ปะทะต้นราชบุรีนะครับ
ใครไม่ได้ซ้อม
ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับคู่นี้มาดูแปะข้ามฟรีนะครับ
เอาลุงบางยกยังไม่รู้จะออกใครเลยแรกกับเจ้าเอ
ฝั่งโน้นต้นราชบุรีมาดูว่า วันนี้ ยังไงออกฝั่งไหนนะครับ เอาครับเกมต้นเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะครับ มาดูเช็ค weight ครับว่า เทพโยอยู่ weight ไหนต้นราชบุรีอยู่ weight ไหนครับมาผมชอบลูกเสิร์ฟเทพโยนะครับ ผมว่ามองว่าเทพโยเป็นต่อนะตามสายตาผมแต่
พี่ก็ไม่
อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าผมชอบลูกเสิร์ฟเทพโย
มักเทพโยอยู่เดียวนี่
0-0นะครับนี่ครับผมชอบลูกเสิร์ฟโอ้โหนี่ครับ ไม่ได้รับนะครับ
ฮะ
ไม่ได้รับ ผมบอกก่อนครับต้นราชบุรีนี่
บอล
มีโอกาส
200 บอล
เดี้ยงนะครับเพราะว่าเทพโยเสิร์ฟดี 1-0 ครับลูกเสิร์ฟสามมิติครับเอาครับมีเป๋ครับ
เฮ้ยได้เดี่ยวแล้วเว้ยกับโน้ตเว้ยวันศุกร์เว้ย ไอ้โน้ตได้เดี่ยวนะไอ้บอล
ปาดแสกหน้า
ไอ้โน้ตอ่ะ
เอาครับ
เดี๋ยวพี่เฟิร์มอีกทีวันพุธ
ฝั่งโน้นก็ต้องบอกว่าพื้นแน่นนะครับต้น
อาจจะได้เตะวันพุธเดี๋ยวมันดูขาไปก่อน
ราชบุรี วันนี้เทพโยก็ต้องบอกว่าเป็นนักตะกร้อที่ถนัดเดี่ยวนะครับมา
เวทใครเวท ชอบใคร
ยืนสองคนอาจจะไม่ถนัดเกมรับอาจจะไม่ดีแต่ว่ายืนคนเดียวแกสามารถรับได้ทั่วสนามนะครับ
ไม่ได้สู้ ได้
ทักทายทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ
แล้วเขาเอาเดียว
อยู่ที่เพชรเกษม68นะครับ
เอาใคร
ชนะแล้วร้องไห้ผมอ่ะ ผมรู้แล้วอาการเป็นไง
นะครับมาชม
กามันจุหลงบอกได้กามันจุหลงมาแน่มาสุกอ่ะ
ชนะไม่ดีใจคนชนะต้องดีใจสิครับแต่ก็
มานี่ไง
โอ้ลูกเสิร์ฟ
ชนะแล้วไม่ได้อะไรเลย
ยังไงตีออกครับนี่ครับ เห็นไหมผมบอกแล้วเทพโยเสมอแล้วครับไม่มีใครกล้าเล่นเทพโยร้องเสมอเสิร์ฟนะครับ
เกาว่าคือล้มเสือใต้เขา
ต่างคนก็ต่างกลัวเทพโยนะครับเพราะว่าเทพโยมีลูกเสิร์ฟ
เกาเสือ
เอาเสิร์ฟไปลูกนี้อีกแล้วครับนี่แหละครับลูกเสิร์ฟครับผมบอกว่าลูกเสิร์ฟได้แค่แก้ครับโอ้ยลูกนี้อ้อมเสานะครับ
ใจ
ลูกเสิร์ฟนี่อันตรายจริงๆนะครับเทพโยนะครับ
ไม่ใช่แบงค์นี่แบงค์บางนา
3-0นะครับเอาครับได้ลูกเสิร์ฟนะครับเป็นต่อเอาลูกนี้สุดๆครับขาขวา เอาครับ โอ้ลูกทำต้นต้องบอกว่ามีเหลี่ยมทำนะครับ มีหยอดมี ต้องบอกว่า แผ่วพราวนะครับลูก มาครับเสิร์ฟไม่กินเทพนี่ก็ต้องบอกว่าสาหัสนะครับ ดูครับหัวสามมิตินะครับนี่ต่อ5-4แล้วเป็นยังไงมั่นใจนะครับ
สามตัวเราให้ 400อ่ะ
เพราะว่าเทพโยเป็นคนที่รู้ทุกเวทนะครับ
ให้400 400อ่ะ
เอามาแบ่งผมนี่มา มาผมต่อเทพโยเนี่ย
ต่อ54
โอ้โหเสิร์ฟครับลูกนี้ครับ สุดยอดครับ
เทพโยออกน้ำบ่นี่
เอามาที่ละ
เอามาดูเสียเงินมาเนี่ย
เทพโยบอกว่าอยากเสียเงินมือนี่
400นะ
เอามา 5-4เอามาเทพโยบอก
อะไรเนี่ยเขาฝั่งนี้ต่อนะเนี่ยเขาเทพโยต่อ
เอา03พี่เล็กผมเอา0ต่อได้ไงพี่เล็กเนี่ย โอ้ยได้พี่เล็กคาราบาวก็เดินสายแจกสนามไม่รู้อะไรเนี่ย
0-3นะครับ ยังไงครับ
ปวดหัวนะมึง
ตีนี่หัวหมดสิทธิ์รับนะครับ
เอาเทพ
เนี่ย
รอบ750
เฮ้ยลอง750ยังไงวะ
พี่เล็กความหมายพี่เล็กจะเอาเทพโยรองเหรอ ไม่ใช่ความหมายจะได้พี่โย
ต่อเป็นผมฝ่ายต่อให้ผมคิดว่าคุณ
ครับ3-0นะครับมาดูเทพโยเดี่ยวกับต้นราชบุรีแปรข้ามฟรีนะครับ อ๋อฝั่งนี้ได้ลูกเสิร์ฟนะครับฝั่งต้นลูกเสิร์ฟเป็นรอง
ต่างคนต่างต่อ
เอาครับเกี่ยวได้ครับมาดูเทพครับหัวสามมิติครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับตีข้ามหัวดื้อๆนะครับ
อะไรอีก ผมต่อเขาก็ต่อมันก็ไม่ได้เรื่องไงต่างคนต่างต่อโยนให้กูแล้วไม่ได้กันอยู่แล้ว
ถ้าตีแบบหน้างานกินได้หมดแหละแต่ว่าจะเป็นลงรายการ แต่ลงรายการมีเวลาคุยกัน3-4 วันก็ตายแล้ว
เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟเทพนะครับ
โยเตะเอาปลาหมด
4-0นะครับนำต้นรัดโอ้ลูกเสิร์ฟครับ โหดจริงๆนะครับ
เออเสียได้
ผมบอกก่อนลูกเสิร์ฟสามมิตินะครับ
เสิร์ฟก็ไม่ข้าม
ขนาดต้นราชบุรียังรับไม่ได้นะครับ
ถ้าไปตีหัวลงรายการก็ตีประมาณหัวประมาณพี่โยงพี่เล็กคาราบาว
ต้องเอาไปศึกษานะครับใครที่ เตะตะกร้อนะครับเสิร์ฟแปรนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรนะครับ5-0นะครับ
มีบอล
เอาครับมีกวนมากครับลูกเสิร์ฟนี่แหละครับหลากหลายนะครับมีทั้งหยอดมีทั้งตัด นะครับ หลากหลายลูกทำนะเอ้ยหลากหลายลูกเสิร์ฟเทพโยนะครับ ต้นราชบุรี มีโอกาสเสร็จสูงนะครับ เพราะว่า
เฮ้ยมันมาดูดใส่บุหรี่ใส่ตรงนี้นะไปที่อื่นดิ
ตามหลังอยู่ 0-6
ใช่เอไปนั่งตรงนั้น
จะ
อะไรเนี่ยที่ 3,000 ไร่มันนั่งดูดตรงนี้นะ
สงสารคน สงสารป๋าหน่อยใจเอ้ย เอาครับเสิร์ฟ
เอาไปนั่งตรงนั้นขยับไปนั่ง
เย้ โย ลงไหลแล้วน่ะ
นะครับ0-6นะครับต้นราชบุรียังตีไข่ไม่แตก เสร็จแน่ครับหัวสามมิติมาดูครับ
ได้หันเห็นไหมใช่แล้ว
เอาติดเกี่ยวเป็นเรื่องยังไงโดนนะครับ
ต้นว่างไม่ได้ซับแบ็กพี่นะต้น ซับแบ็กน่ารับที่หมายเลย
1-6นะครับเอาครับแต้มแรกมาแล้ว ยังไงแต้มสองมาไหมหัวสามมิติครับโอ้โห ปีศาจบอกซ้ายครับจะไปบอกเขาตัวเองยังเอาไม่รอดเลยจะไปบอกคนอื่น แต่ก็เดียวให้เทพโยต่อ5แต้มนุ่น6-1นะครับ ปีศาจเพราะว่ารับลูกเสิร์ฟเทพไม่ได้ครับขนาดต้นดูครับ เป๋ไปเป๋มานะครับ ลูกเสิร์ฟมีผลนะครับ
คิดดูชนะเติมน้ำติงอ่ะ
เดี๋ยว
เทพโยอ่ะชนะเติมน้ำติงอ่ะ
เตะ200
พุทธบูชาจริง
เหรอ
จริง
แล้วทำไมวันนั้นไม่แพ้กูมนได้ไง
เฮ้ย
แพ้โกมลนะแพ้ดิ
แพ้กูมนในวันนั้นน่ะ
ก็แพ้ดิขานอกจับมาตั้งเยอะ
กูไม่มั่นใจตอนนี้หรอก
<laughs> ถ่ายรูปร้องไห้ชนะมาดู ชนะเสียตังค์6-1แต่เกมนี้ออกเต็มครับมาดูโอ้ลูกนี้หัวยึกยักต้นหลง โอ้ลูกนี้หลงจริงๆนะครับ ลูกเสิร์ฟชักกระตุก
ชนะโกมลไม่ใช่เหรอ ชนะ
แพ้หรือชนะวันนั้น
แพ้ดิเตะหมื่นกว่าจับขานอกเตะข้างใน 5,000
เดี๋ยวไป
เอาครับต้นราชบุรียังไง ปีศาจบอกปล่อยแต้มผมอยู่ในเหตุการณ์
อะไรบางเขาเอาคนละลูกอันนี้สองลูกจะแค่ไปฝากเมียในรถโอ้โห
ปีศาจบอกให้ปล่อยแต้ม
ทั้งกินทั้งห่อ
โอ้หอย
โอ้โห
เอาครับมาชม
บัง
ติดมือจะเอาลูกเดียวมัน
โอ้โห
เอ้ย
ทั้งกินทั้งห่อลูกบัง
กินห่อแล้วห่อ
เอาครับ ยังไงครับลากครับหัวสามมิติมาแล้วครับนี่นะครับหมดสิทธิ์แล้วผมลองไปยืนแล้ว วันนั้นต่อให้ผม11แต้มเกม12ผมลองแล้วรับไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว
ต่อ 11 แต้มเลยมาเลยอยากลองอ่ะ11 แต้ม
รับไม่ได้ครับผมบอกรับลูกหัวเทพ
เสิร์ฟลูกเดียวชนะเนี่ย
ไม่ได้
มาเลย
เอาครับมาครับต้นยังไง1แต้มยังไงเตะโอ้ยลูกเก่งครับหยอด ชิมดิ1-7นะครับ
เดี๋ยวนี้กล้วยทำไมลูกมันเล็กยังว่าใหญ่แล้ว
เอาแล้วเทพโย
สมัยก่อนลูกใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้ลูก
รับลูกเสิร์ฟไม่ได้นะครับ
มันแก่นมาแล้ว
มันอยู่ที่ดิน
ย่าแก่นมาแล้ว
อยู่ที่อากาศ
ก่อนนี้ลูกเบลอเครือเบลอเลยป่ะเดี๋ยวนี้ลูกกระติด แก่นเลยทั้ง ว่าคนเนี่ยคนยังแก่นเลยป่ะ
เทพโยเกม เกี่ยวเป็นศูนย์ครับ นักตะกร้อสายเดิมพัน ยืนคนเดียวเทพเกี่ยวได้ครับแต่ยืนสองคนนี่เกี่ยวไม่ค่อยได้เกมเกี่ยวเป็นรองผมนะถ้ายืนสองนะอยู่คนเดียวแกเกี่ยวได้ แกเก่งยืนคนเดียวแกเก่งเสิร์ฟไม่ลงแกแล้วเกมรับแกก็พอ ต้องบอกว่า พอได้อ่ะดีอ่ะ ยืนคนเดียว
ผลไม้นี่ต้องไปซื้อกินที่บ้านผม
ยืนสองคนก็รับไม่ค่อยได้
ผลไม้นี่งงองุ่นนี่ทรงส้ม
ทักทาย พม่าหยองหรือเปล่าพม่าหยองแก้ไหมพม่าหยองพลิกแพ้นะครับน่าเสียดาย
มันกินยากต้องเอาเปลือกหอย
ผู้บ่าวดีโอเทพโยอยู่เวทไหนแล้วนาแจ้เทพโยเหรอเทพโย อยู่เวทไหนเดี๋ยวก่อนนึกก่อน
เหนียว
เทพโย เวทไหนเหรอแพ้เดี่ยวแพ้โกมล <laughs> เดี่ยวแพ้โกมลนะครับ
โยน
วันนั้นหมื่นกว่าเสียเงินที่สนามมาเสียเจิม รับลูกเสิร์ฟไม่ได้ โกมลมีแต่ตีหัวอย่างเดียว พื้นทีมชาติไง เอาลูกนี้ต้น บัญญัติบอกว่าฟ้าวันใหม่ลงสนาม เลอวันนี้ ลงไปแล้วครับแพ้ครับฟ้าวันใหม่ แพ้ ยืนคู่กับ ต้นราชบุรี นะครับ แพ้ ตอนนี้สกอร์ เทพโยนำขาดนะครับ ฝั่งเบอร์2หันหลังมาจะเป็นต้นนะครับราชบุรี เอาครับ เสิร์ฟ บอกให้สายสุดครับมาสายสุดจริงๆเตะใส่หน้าหน่อยสิเตะใส่หน้าหน่อยสิ เทพโยบอกว่าเตะใส่หน้ากูนี่ แต้มอะไรป้าอ้วน2-6ใช่ไหม แต่ก็เดินทางช้าครับเทพโย หัวหน้าเน็ตนี่ ผมบอกก่อน รับยากนะครับเทพโยเป็นคนที่ แกมีหัวยึกยักไง6-2ครับล็อก6ครับต้นราชบุรีโอ้แต่ลูกเสิร์ฟนี่แหละครับผมบอกว่าลูกเสิร์ฟเทพโยนี่ สุดยอดนะครับ ครับ8-2ใช่ไหมตะโยงแต้มอะไร
8-2 2-8
โอ้ขออภัยครับ8-2นะครับ2-8ครับ ตี เทพโยนำห่างถึง6แต้มนะครับ เอาพอบอกพอเฮ้ยยกเท้าเฉยเรียบร้อยครับผมบอกก่อนหัวเทพโยรับยากนะครับ 9-2เทพโยบอกว่าตะกร้อคนละเวทนะครับ ครับ9-2เฮ้ยโอ้ลูกเสิร์ฟ เกี่ยวโอ้โห ครับ2-8นะครับ อะไรครับเทพโย สู้กับติ๊บได้ไหมครับเทพโยเหรอ สู้กับติ๊บได้ไหมเพราะว่า ผมว่าน่าจะแพ้กับติ๊บนะ
เฮ้ย
จริงๆ จริงๆ
แม่นบ่
เทพโยแพ้กับติ๊บนะ
อืม
ผมบอกก่อนนะเสิร์ฟไม่ลงกระติ๊บนะ ผมบอก
แม่นบ่
สู้ไม่ได้นะผมบอกก่อนเลย
เออไปไหนของโยมดีเด้เดียวดีซะมันเล่นเดียวดีเด้
ถามกระติบดิถามกระติบดิเชื่อผมดิออกเต็มๆนี่มา
หึ
ครับยังไง ติ๊บกระติบอยู่เปล่าวะ ประสิทธิ์จิตศรัทธาเสียเต๋าริมบึงว่าไงครับ คู่นี้ใครชนะผมขอ 2-1 ครับลุงแจ้ผมกับ น้องตัวยกอ๋อน้องตัวยกติดยกดีนะครับวันนั้นยกดีมากเลย เขาไม่น่าจะสู้ได้ครับ ตัวยกดีนะครับ แต่ว่าก็น่าเตะน่าเตะฝั่งคนเดียวก็น่าเตะ
ร้าน
เสิร์ฟไม่ลงก็ตายนะครับฝั่งคนเดียว
เพิ่นปิดแล้วแต่ว่าร้านค้าปิดแล้วแต่ว่าใช่เอ๊ะร้านค้าปิดยังปิดแล้ว ข้างหน้ามันกินอะไรวะ
8-3ใช่ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวเพี้ยนไปเลย
ผู้บ่าวลีโอบอกสู้กระติบไม่ได้ หรอกถ้าไม่ง่วงใช่ครับผมมองว่ากระติบเป็นต่อเยอะต่อเทพโยคือลูกเสิร์ฟความ ละเอียดพื้น น่าจะอยู่ที่กระติบนะ ถามว่าเทพโยเสิร์ฟดีไหมไม่น่าจะผ่านกระติบไงกระติบคือ เป็นนักตะกร้อที่รับลูกเสิร์ฟดีมากนะรับได้ดี
อืม
มีแต่กระติบจะเสิร์ฟกินด้วย ครับ8-3นะครับ ลูกนี้ออกนะครับ เสี่ยเต๋าขอนแก่นเตะยังครับเสี่ยเต๋าไม่มาครับเสี่ยเต๋าอยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่ริมบึง เหลี่ยมหัวใครชนะครับต้นแบงค์โดตะ นักตะกร้อสายเดิมพันนะครับอ๋อนี้ไม่มีไลฟ์สดนะครับ โดชนะ
โดกับไป โดกับแบ่ง
โดชนะ แต่ไม่บอกว่าชนะเท่าไหร่
โดก็แบ่งเตะบ้างนะ
โด ตะนางรอง ปะทะ ต้นราชบุรีกับแบงค์ฟ้าวันใหม่ ป๋าอ้วนมาไม่ทัน
มื่อนี่นะ
ติ๊บ ไม่ทันแล้ว แต่ไม่ได้บอกสกอร์ เอาครับลูกนี้ครับป่าสามมิติ คือเป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับวัดกันไม่ได้หรอกคือเป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับ คือถ้าเตะ รางวัลเยอะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเตะราคาไม่เยอะ มันก็ เตะมันก็เตะง่ายนะครับผมบอกก่อนครับทุกคนแหละครับถ้าเตะ รางวัลน้อยก็เตะง่ายนะครับ ถ้าเตะเป็นแสนมันก็อีกเรื่องนะครับ
เฮ้ยไอ้ติ๊บไปไอ้ติ๊บไปป่าโยหน่อยดิ
เหมือนตะกร้อเตะกินน้ำนะครับเวลาออกไปเตะเดิมพันเยอะๆเตะไม่ได้เชื่อผมนะครับเตะไม่ได้นะครับ ไม่เก่งไม่เก๋าหรอก อะไรนะว่าอะไรนะ โซชาออกแล้วเมื่อไหร่ลุงตู่
เฮ้ยกระติ๊บ
จะออก
ไปป่าไปโยหน่อยดิกระติ๊บไปป่าโยหน่อยดิ
อ๋อ
มันห้าวโยมันห้าว
ยังนะครับอยู่8 ปีนะครบ8 ปีก่อนนะครับ ให้ถึง8 ปีนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ7 ปีนะมั้งผมนับไม่ได้นะครับเทพโยชนะนะครับโอเคครับ
ไอ้เทิดปากน้ำมันยังไม่กล้าเดียวกับต้นอยู่นะตอนนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ
เทิดปากน้ำยังไม่กล้าเดียวกับต้นอยู่นะตอนนี้
โอเคครับสวัสดีครับ
ก็เหลือ450แค่นั้นแหละ
อืม